สวัสดีครับผมวริศน,นันชัยพรธนะนันครับ mm hmm. ก็ทําทงานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ mm hmm. ผมเป็นหมอรองกระดูกทับเส้นครับ mm hmm. ก็เกิดจาก mm hmm. ที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกเ mm hmm. พราะล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้2วันนะครับ mm hmm. ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้น mm hmm. ก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับก็ mm hmm. ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเอ้ยเราเราชาเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้ให้เราทาการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองรัเครื่อนทับเส้นตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทํากายภาพนะครับก,รก็แรกๆก็มีกายภาพทุกสัปดาห์ก็ทําให้รู้สึกเอ้ยกังวลเหมือนกันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทําไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าเอ้ยทำไมมันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแต่ก็ก็ต้องทําไปเพราะว่าหมอ บอกว่ามันวิธีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันหนึ่งก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทํากายภาพไปแต่กายกายภาพเนี่ยเราทําต่อเนื่องปีกว่าๆนะครับก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือเมื่อเราขับรถนานๆครับประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการปวดหลังนะครับแล้วก็ตึงทําให้เราเดินลาบาก ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีปกีกว่าระหว่างนี้ทานไปก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทํากายภาพไปด้วยแต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็วันหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้ยมันเริ่มเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปไปหาหมอละ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังยังคงประคองรัฐรรนาดไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทําให้ตัวนี้เวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ยได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการกา็สองชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการปัจจุบันก็มีทำากายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควบคู่กับก,บก,บการทำทาพัานธ์ตัวนี้อยู่ครับก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับก็ทําให้เราไม่ไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เรา,าไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์คอลิตินนะครับที่ทําให้อาการวันนี้ก็ค่อยๆดีนะครับขอบมากครับ